สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิว นินจา 300 ครับ มาดูของแต่งกันนะครับ อย่างแรกเลยครับ ฟิล์ม ดำครับ ราคาประมาณ500 บาทครับ แล้วก็ กันลื่นครับ สองข้างครับ600 บาทครับ แล้วก็เป็นไฟท้าย ลองสตาร์ทนี่ครับกระพริบครับ ลองเปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวซ้ายครับ ขวาครับ นี่นะครับ มาดูหน้าปัดนะครับ ลองมาดูฟังเสียงท่อนะครับ เป็นรอบเดินเบานะครับ กำ ได้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้ครับ